ใกล้ถึงเวลาออกหมายจับแล้วนะครับพี่น้องรออีกนิดเดียว ตกจริงแต่ขึ้นมาคนละใบหรือเปล่าถูกต้อง ตกนะตกจริงแต่ขึ้นมาเนี่ยคนละใบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เมื่อก่อนเชื่อเพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่พูดไง แต่พอเราดูไทม์ไลน์ไล่เรียงไทม์ไลน์โดยเฉพาะกู้ภัยคนที่งมเนี่ย ผมบอกเลยผมเอ๊ะเลยอ่ะผมสงสัยเลยอ่ะ นะแล้วคิดดูแล้วเราลองย้อนมองย้อนกลับไปเอ๊ะ เฮ้ย การที่จะทำให้ใบพัดเรือ ตกน้ำมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คือนึกออกปะ สมมุติเราเนี่ย ทำงานด้านนี้ประจำ ทำประจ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 ำมันคือความเคยชินน่ะ มันคือความเคยชินน่ะ แต่อันเนี้ย เฮ้ยมึงใส่เครื่องมึงใส่ใบพัดเนี่ยใส่มาตลอด เรือวิ่งออกไปได้ตลอดแต่ครั้งนี้พอใส่ปุ๊บหลุด ลงน้ำทันที คุณว่ามันผิดปกติไหมล่ะ ร้อยวันพันปีเคยมีไหม ใบพัดใส่แล้วลงน้ำแล้วใบพัดหลุด ร้อยวันพันปีไม่เคยมีแต่พอเกิดเหตุการณ์คดีน้องแตงโมตกเรือเอาเรือขึ้นเอาเรือลงน้ำใบพัดหลุด เพื่อนเพื่อนพี่ เพื่อนเพื่อนพี่ๆของแตงโมที่เป็นพยานเขาคิดอย่างไรหลังคดีตัดสินแล้วอยากให้นำเสนอบ้าง คืออย่างนี้ครับนักข่าวพยายามจะโทรสัมภาษณ์นักข่าวพยายามจะโทรสัมภาษณ์คนเหล่านี้แต่คนเหล่านี้ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ความคิดของเขาครับเพราะเราจะรู้ความคิดของเขาได้เราต้องให้นักข่าวสัมภาษณ์เมื่อนักข่าวสัมภาษณ์แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ในสิ่งที่เขาพูดได้แต่วันนี้ นักข่าวขอสัมภาษณ์ไม่มีใครให้สัมภาษณ์สักคนหนึ่งเราก็วิเคราะห์ไม่ได้ครับ ปกติใบพัดมันแน่นมันจะหลุดก็ไม่ใช่อุ้ยหล่น อันนี้หลังจากเอาไปทดลองกับร่างน้องหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับถ้าใบพัดเรือไม่หล่นน้ำแล้วเอามาตรวจ DNA เดี๋ยวโมมันจะไม่เจอไงครับ เอาเรือตากแดดตากฝนอีกฮะโคตรขำใบพัดหลุดจริงหรือแกล้งทำให้หลุดอันนี้ไม่แน่ใจครับคุณบิ๊ก ใบพัดหลุด ก่อนที่จะเอาไปจำลอง กับร่างน้องครับ คืออย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นงี้ เอาเรือลงน้ำใบพัดหลุด ใบพัดหลุด แล้วก็มีการงม แล้วเจอในช่วงเช้า ช่วงบ่ายเอาไปทดลองกับร่าง เจอในช่วงเช้าช่วงบ่ายเอาไปทดลองกับร่าง โอเคไหมรู้สึกจะเจอถ้าจำไม่ผิดนะเจอประมาณ 11 โมง แล้วช่วงบ่ายอ่ะเอาไปจำลองกับร่างเอาใบพัดไปจำลองกับร่าง แล้วสิ่งที่น่าเกลียดกว่านั้นอะไรบ้าง มีการให้สัมภาษณ์ ของคุณหมอท่านหนึ่ง ในรายการ มีการให้สัมภาษณ์ว่าพิธีกรก็ถามคุณหมอว่าการเอาใบพัด อะ ไปหมุนกับขาน้องแบบนั้นอะ นะ มันถูกต้องเหรอ มันไม่กลัวปนเปื้อนเหรอใบพัดอะเมื่อไปโดนกับร่างน้องอะมันก็จะติด DNA ของน้องที่ใบพัดอะไรเงี้ย รู้ป่ะหมอท่านนั้นตอบว่าไง ก็ดีสิ เพราะอะไรครับมันเป็นการยืนยันว่าใบพัด ปั่นขาน้องจริงๆ สรุปที่มึงต้องเอาใบพัดไปปั่นกับขาน้องเพื่อให้ DNA ของน้องติดใบพัดใช่ไหม ทีแรก ใบพัดมันไม่มี DNA ของน้องใช่ไหม มึงก็เลยต้องเอาใบพัดไปปั่นกับขาน้องเพื่อให้มี DNA เพื่อจะยืนยันว่าใบพัดโดนขาน้องจริงเพราะมี DNA ของน้องอย่างนั้นหรือผมถามหน่อยเหอะ พิธีกรถามว่าการนำใบพัดเนี่ยมาหมุนกับขาน้องอ่ะมันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนทำให้ DNA ของน้องไปติดใบพัดมันบอกว่าอันนั้นก็ดีสิมันจะได้เป็นการยืนยันว่าใบพัด โดนขาน้องจริงเอา ดู พอได้ใบพัดมาถึงก็เอาไปทดลองกับร่างแตงโมหรือเปล่าถูกต้องครับคุณออส ถ้าเป็นกระบวนการเจ้าหน้าที่ทุกระดับพิรุธมากคุณอัดกล่าวไว้นั่นไงใช่ ใบพัดตกน้ำแล้วเกิดการปนเปื้อนหลักฐานทั้งหมดความน่าเชื่อถือไม่เป็นหลักฐานใช่ไหมคะ พวกเพื่อนไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรอกน่าจะอายการให้การอาสารกับการพูดข้างนอกหนังคนละม้วน และช่างเขาทำไปได้น่าจะคาดการว่า คำให้การในชั้นศาลคงไม่ออกสู่สาธารณะได้ใช่ครับคุณอัชมา หมอคนสวยน่าสงสัยมากยัดเยียดสุดๆหมอเอาใบพัดที่ตกน้ำไปทำกับศพไม่เคยพบเคยเห็น ขนาดตุยไปแล้วยังทำร้ายน้องได้เป็นวีรกรรม คนดูนะครับ 200-300 YouTube ให้คลิปเท่าไหร่คะไลฟ์ทุกวัน คนดู 200-300 YouTube ให้คลิปเท่าไหร่คะไลฟ์ทุกวันไม่เข้าใจคำถามครับ หัวหมูใช่ไหมที่ทำใบพัดหล่น เล่นละครจะเอาใบพัดเรือตอนนั้นอ่ะมีข่าวออกมาว่าคนที่ใส่ใบพัดอ่ะคือหัวหมูแต่หัวหมูเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ เขาเป็นแค่คนดูและให้ลูกน้องใส่ ปั่นมาอีกแล้ว คนดู 200-300 YouTube ให้คลิปเท่าไหร่คะ ไลฟ์ทุกวัน คุณอะไร139เนี่ย ต้องการจะถามอะไรครับเอาแบบตรงๆเรียบเรียงคำถามใหม่ครับเพราะผมไม่เข้าใจสิ่งที่คุณถาม เขาคงถามว่าได้เงินต่อคลิปเท่าไหร่ตำรวจน้ำหรือเปล่าที่มา อ๋อ เขาอยากจะถามว่าได้เท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ครับว่าได้เท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่คนดู200หรือ300มันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะมากถ้าอยากรู้นะ เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า รายได้จากการทำ YouTube มาจากไหนบ้าง รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมันจะมีบอกครับ แล้วคุณไปดูเลยครับ แต่มันบอกไม่ได้หรอกครับไลค์คนดู200 300นะแล้วจะบอกว่าต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้มันบอกไม่ได้ครับเพราะมันมีตัวแปรอย่างอื่นมันมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีก คนดูแค่100อาจจะมีรายได้มากกว่าคนดู 1,000 ก็ได้ เพราะตัวแปรของการมีรายได้ มันไม่ใช่ยอดคนดูครับ ตัวแปรของการมีรายได้มันไม่ใช่ยอดคนดูครับไม่ใช่ยอดผู้ติดตามครับไม่ใช่ยอดวิวครับ ร้านซ่อมมือถือยังเป็นประเด็นอยู่ไหมครับพี่เอก ร้านซ่อมมือถือยังเป็นประเด็นอยู่ไหมครับ เป็นประเด็นที่ได้คำตอบหมดแล้วครับ ร้านมือถือยังเป็นประเด็นไหมยังเป็นประเด็นที่ได้คำตอบหมดแล้ว เดือนหน้าแล้ว CDSI เริ่มงานใช่ไหมพี่เอกฟังจากลุงอัดพูด เดือนหน้า DSI น่าจะมีการสรุปครับ น่าจะมีการสรุป อะไรก็ไม่แปลกเท่ากับข้อมูลที่พวกเราวิเคราะห์อยู่ตอนนี้ไม่มีในสำนวน คดีประมาทเลยฮะถูกต้องครับคุณออสอุบล อยากเห็น ตาคนเขียนบทค่ะจบหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยที่ไหนเจ้าของร้านเชื่อมโยงกันใช่หรือเปล่าครับ เจ้าของร้านเชื่อมโยงกันครับและไม่ได้เชื่อมโยงแค่ร้านที่จังหวัดนนท์อย่างเดียวมีการเชื่อมโยงไปถึงร้านที่มาบุญครองด้วยครับ คือร้านโทรศัพท์เนี่ย ข้อมูลนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ผมก็บอกว่าตามที่ทราบตามข่าวนะ ว่าโทรศัพท์มือถือของน้องไม่ได้ไปแค่ ท่าน้ำนนท์นะมีไปที่มาบุญครองด้วยแต่ไม่ได้ไปวันนั้นนะแต่ไม่ได้ไปคืนนั้นนะ ถ้าอีแม่เอาเรื่องคนบนเรือ เรื่องคง ไม่ซับซ้อนแน่นอนคืออย่างนี้ครับคุณนักเลงไทยถ้าอีแม่เอาเรื่องคนบนเรือนะ คงไม่ซับซ้อนแน่นอนผมว่าซับซ้อนครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณแม่ นับเอาเรื่องคนบนเรือต้องปล่อยให้คุณลุงอาจฟ้องอันนี้จะไม่ซับซ้อนแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณแม่ไม่สามารถไปบังคับเจ้าหน้าที่ได้ วันเนี้ย คดีของน้องเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ที่คุณแม่คนเดียวแต่อยู่ที่เจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำตรงไปตรงมา จะไม่เป็นแบบนี้ แต่เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่ามันถึงได้บิดเบี้ยวขนาดเนี้ย คุณแม่จะไปตกลงกับคนบนเรือจะเจรจาเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นสิทธิของคุณแม่ทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองตรงไปตรงมา ทำตามหลักการทำตามวิธีการทำตามกฎหมาย มันก็ตรงได้ เพราะไม่เกี่ยวคุณแม่จะเจรจาต่อรองอะไรกันนั้นนะมันเป็นแค่การเขาเรียกอะไรอ่ะบรรเทาโทษ คุณแม่อาจจะไปตกลงเจรจา กับคนที่ก่อเหตุตกลงเจรจาอะไรมันแค่การบรรเทาโทษ ใช่ครับคุณมดงาน ใช่ครับใช่ครับคุณมดงาน บอกแม่ยังครับ107เดี๋ยวผมอธิบายคดีนี้ให้ฟังง่ายๆจำคดีที่เสียรถเบนซ์ เสียรถเบนซ์เนี่ย ชนไม่แน่ใจว่าเป็นตำรวจหรือเป็นใครอ่ะ นะชนคนตายเสียรถเบนซ์นะ เมา ขับรถชนคนตาย เสียรถเบนซ์คนนี้ ให้เงินกับลูกสาวคนที่เสียชีวิตอ่ะ40 ล้านมั้ง แล้วก็ทำการส่งเสีย นะ ส่งเสียให้คนคนนี้เรียนจนจบอยากจะเรียนอะไรส่งเสียให้หมดเลยอะไรหมดเลย ถึงขนาดว่า ลูกคนเสียชีวิตเนี่ย ไปพูด กับเจ้าหน้าที่บอกอัยการ บอกต่อศาล ว่าอย่าเอาผิด เลย ไม่อยากเอาเรื่องเลยไม่อะไรเลยเพราะเขารับผิดชอบทุกอย่างเสียคนนี้รับผิดชอบทุกอย่างเลย รับผิดชอบทุกอย่างเลย นะไม่ได้หนีไม่ได้อะไรไม่ได้รับผิดชอบหมดทุกอย่างเลย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำตามกฎหมายส่งฟ้อง เหมือนปกติ ไปที่ตำรวจส่งฟ้องไปอัยการอัยการก็ทำเรื่องส่งฟ้องไปศาลศาลก็ตัดสินว่ามีความผิดแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา นี่คือกระบวนการที่ถูกต้อง ศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง โทษ นะครับ โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาเนื่องจากว่าได้บรรเทาทุกข์บรรเทาโทษแก่นี้ทั้งหมด และคดีนี้รู้เปล่าว่าหลังจากที่ศาลตัดสิน ลูกคนตาย กับเสี่ยเจ้าของคนที่ขับรถเนี่ยกอดกันร้องไห้เลยอ่ะ เห็นป่ะมันต้องแยกส่วนกันแบบนี้ เจ้าหน้าที่ต้องทำตามกฎหมายทุกอย่างแต่วันนี้คดีน้องแตงโมเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมาย หรือเปล่า สวัสดีจ้าท่านนักรบนะครับเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินใช่ไหมใช่ครับคุณแม่คือหนอนเป็นไปได้ไหม ชนตำรวจนะครับพันตำรวจตรีครับใช่ไหมฮะคุณนักเลงไทยจำได้ไหม เชื่อมโยงเครือข่ายใหญ่จริงๆขอบคุณครับพี่เอกจำได้เคยดูในช่องพี่เอกใช่เสียรับเป็นรูปบุญธรรมด้วยค่ะสุดยอดนั่นน่ะคิดดูนะหนักกว่านี้อีกป่ะจ่ายเยอะกว่านี้อีกอะไรเยอะกว่านี้อีกป่ะถูกต้องไหมแต่ศาลตัดสินลงโทษนะครับ จำได้ลูกคนตายกอดคนชนหน้าศาลรับเป็นพ่อบุญธรรมด้วยมั้งเนื่องจากเขารับผิดชอบเต็มที่ถูกต้องครับเขารับผิดชอบเต็มที่ นะรับผิดชอบเต็มที่ทุกอย่างไม่มีการหนีไม่มีการอะไรขณะที่ชนเขาก็ไม่ได้หนี ลงไปช่วยลงไปอะไรทุกอย่าง เห็นป่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินคดีก็ว่ากันตามคดีนะชดเชยก็ว่ากันชดเชย มันคนละประเด็นกันคนละเรื่องกันเอาคดี คดีอาญายอมความไม่ได้ใช่จำได้เป็นรับเป็นลูกบุญธรรมด้วยนะใช่ให้กำลังใจคุณอัดและคุณหมออาจารย์ประเทศด้วยความจริงปรากฏใช่วันนี้ดีใจร้านปิด1 วันได้คุยกับพี่เอกยาวค่ะ ฟังไม่เคยเบื่อเลยค่ะขอบคุณครับ อ๋อร้านปิดโอเค นะครับ เนี่ยครับผมถึงจะบอกไง เพราะถ้าคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับคดีของน้องแตงโมเนี่ยถ้าวันนี้เจ้าหน้าที่ทำตรงไปตรงมาคุณแม่จะเจรจาเงินมีการจ่ายเงินทดแทนอะไรชดเชยอะไรไปก็ว่ากันไป นะครับถึงเวลาปุ๊บ ศาลตัดสินมีความผิดจริงแต่ศาลรอลงโทษรอลงอาญาเหตุผลเพราะว่าได้มีการชดเชยกันแล้วมีการยินยอมอะไรกันแล้วทุกคนก็รับได้สังคมก็รับได้ไง แต่วันนี้คุณผิดเพี้ยนน่ะ คุณฟ้องได้ไงประมาท แล้วที่สำคัญคืออะไรครับไปดูคำฟ้องมันทุเรศไหมล่ะผมถามจริง วันนี้ผมคงไม่ต้องอ่านคำฟ้องให้ทุกคนฟัง เพราะทุกคนก็คงรู้คำฟ้องแล้วคุณว่าคำฟ้องมันทุเรศไหมล่ะ แกล้งทำใบพัดตกทุกช็อตแล้วนะครับเทียบไม่ได้เลยคนชนมีเจตนาดีแต่แรกคบรบิดเบือนตั้งแต่แรกคบรจะจบคดีแบบใสๆครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับพอดีมีการแจ้งเข้ามาเดี๋ยวผมขอตรวจสอบว่าข้อมูลจริงหรือไม่จริงนะครับมีการแจ้งเข้ามา บอกว่าตอนนี้ มี บางคนเนี่ย ไปอ้างว่าสนิทกับผมสนิทกับบังแจ็คสนิทกับหลายๆคนเนี่ย แล้วไปเปิดรับบริจาคมั่ง ไปขอเงินสนับสนุนมั่ง ไปรีดไถเขาบ้างอะไรเขาบ้างต้องบอกก่อนนะครับว่า ย้ำนะครับ ผมเอง ไม่ เคย เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นไม่เคยขอเงินสนับสนุนใครๆทั้งสิ้น และ คนที่รู้จักกับผมทุกคนถ้าเอาชื่อผมไปอ้างผมบอกเลยว่าผมไม่มี นับ เพราะอะไรครับทุกวันนี้ขนาดหลายๆคน ทักมาหาผมว่าอยากสนับสนุนผมอยากอะไรผมเนี่ย ขอหมายเลขบัญชีโอนเงินผมบอกว่าผมไม่เอา ถ้าวันนี้คุณอยากจะสนับสนุนผมช่องผม ผมลงแล้ววิธีการสนับสนุนช่องทำอย่างไรบ้าง1เป็นสมาชิก2ซื้อสติกเกอร์ให้ของขวัญอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือตามระบบของมันไปไม่ต้องโอนเงินมาให้ผมและผมไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น นะผมไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น อย่าหลงเชื่อคนเหล่านี้นะครับ เพราะบางคนก็มีตอนนี้ครับพยายามที่จะเข้ามาทุกอย่าง แล้วเพื่อจะไปหลอก ให้เขาช่วยสนับสนุนหลอกเงิน มันมีอยู่มีการแจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอตรวจเช็คอยู่ก่อนแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับผมไม่มี นะ และแม้แต่กระทั่งไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะคุณเอกราชอาจารย์ปานเทพหรือคุณหมอธวัชชัยถ้าใครเอาไปแอบอ้างบอกว่ารู้จักกับคนนี้และก็ช่วยสนับสนุนกันอะไรกันการทำงานผมบอกเลยครับไม่มีคนเหล่านี้ไม่มีคุณหมอธวัชชัยเอง มีรายได้ จากการเป็นหมอเหลือเฟืออยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินคุณอัจฉริยะ ก็มีธุรกิจของตัวเองนะมีค่ายมวยมีอะไรไม่ได้เดือดร้อน คุณเอกราชนามโพคิน ครับคนนี้ยิ่งไม่ต้องห่วงครับมีบริษัทซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองมีลูกน้องไม่รู้กี่คนรายได้ปีปีหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้น เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องไปบริจาคเขาไม่ต้องสนใจครับการที่จะเอาคนเหล่านี้ไปแอบอ้างพวกนี้คือมิจฉาชีพอย่าหลงเชื่อ เด็ดขาด ฝากไว้ด้วยนะครับไม่มีครับ พวกผมที่เข้ามาทำคดีของน้องแตงโมหรือผมออกมาพูดเรื่องคดีของน้องแตงโมผมไม่เคยจุดประสงค์เพื่อจะรับเปิดรับบริจาคไม่ว่าจะบริจาคไปทำบุญบริจาคนั่นบริจาคนี่เอาไป ไม่มีเด็ดขาด อย่าว่าแต่บริจาคเลย ขายของอ่ะ เคยเห็นผมขายของไหม เคยเห็นผมมาพูดขายของไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการอ้างคุณเอกราชอ้างคุณอัจฉริยะอ้างคุณหมอธวัชชัยอ้างอาจารย์ปานเทพอ้างผมอ้างแปะซะ อ้างบางแจ็คผมบอกเลย ไม่มีอย่าไปเชื่อ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับขอตัวลงก่อนนะครับ ย้ำนะครับว่าการเอาชื่อ พวกเราทุกคนที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นผมเป็นแปะซะเป็นบังแจ็คเป็นคุณหมอธวัชชัยเป็นคุณอัดเป็นคุณเอกราชเป็นอาจารย์ปานเทพเพื่อ เปิดรับบริจาคหรือขอเงินอย่าเชื่อครับ และก่อนจบผมก็ต้องย้ำทุกคำว่า มีอดีตตำรวจบางคนนักกฎหมายบางคนทนายบางคนพยายามจะเบี่ยงเบนและทำให้คนเข้าใจผิดนะว่า DSI นะไม่สามารถรื้อคดีของน้องแตงโมได้ไม่สามารถหาหลักฐานใหม่มารื้อคดีของน้องแตงโมได้เพราะ นะ ต้องการให้คนเข้าใจผิดว่า DSI กำลังรื้อคดีของน้องแตงโม DSI ไม่เคยรื้อคดีของน้องแตงโมแต่ DSI กำลังทำคดี นะสืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่า นะ มีเจ้าหน้าที่รัฐ นะหรือมีใครร่วมด้วยหรือเปล่ามีใครสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าหรือพูดเป็นภาษาบ้านๆภาษาเราก็คือว่า DSI กำลังสืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐทำสำนวนเท็จหรือเปล่าทำหลักฐานเท็จหรือเปล่าทำข้อมูลเท็จหรือเปล่าทำพยานเท็จหรือเปล่า DSI ไม่ได้รื้อคดีแตงโมเหมือนกับที่ทนายบางคนออกมาบอกนักกฎหมายบางคนออกมาบอกอดีตตำรวจบางคนออกมาบอก จุดประสงค์เพื่อให้เราเข้าใจผิดว่า DSI กำลังรื้อคดีของน้องแตงโมและรื้อไม่ได้